ข้าวจี่เนยอาหารเช้าอร่อยๆของยายน้อยกันค่ะ เพื่อนๆยายน้อยสิพามากิน ข้าวจี่เนย ในกระทะแซ่บๆที่ยายน้อยทำเองค่ะนี่ ฮาดมาเบิ่งค่ะเพื่อนๆเอ้ย มากินน้ำยายน้อยนะคะเพื่อนๆเบิ่งแหน่ แซ่บๆอีหลีอีหลอนะคะเพื่อนๆ
นี่ค่ะเพื่อนๆ อืมมันจะแซ่บขึ้นหยังอ่ะอืม อร่อยมากค่ะ อืม หนูกินเย็นยังไม่ได้ค่ะลูก ไม่สบายอยู่ค่ะมากินข้าวก่อนเร็ว ฮะ ขออนุญาตกินมื้อนะคะเพื่อนๆ บ่ถนัดเนาะค่ะ คนกันหน่อยก็แก้ให้ร้านแกะสะซ้ายยายังไปแล้วค่ะ อืม แซ่บ
แก้เลี่ยนค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าข้าวจี่เนยค่ะ มันจะมีความมันของเนยก็ เลี่ยนจักหน่อยเนาะค่ะ แต่อร่อยค่ะ มีไข่ด้วยเนาะ แซ่บ ยายน้อยก็ตั้งกล้องย้อนแสงเด้อค่ะเพื่อนเอ้ย หาลายกล้องบ่ได้เพื่อนๆ อันนี้ก็ใช้ได้นะคะแก้เลี่ยน สำหรับผักพวกนี้สิยายน้อยมากินนำเนาะค่ะเพื่อน มันแก้เลี่ยนได้ทุกอย่างค่ะ เพื่อเพิ่มความอร่อยของ ข้าวจี่เนยให้มันแซ่บขึ้นค่ะ กินกับผักหลายๆแซ่บ ไข่ทั้งนั้น อืม นุ่มดีค่ะ นุ่มๆค่ะเพื่อนเนี่ย เขานิ่มค่ะเนี่ย บ่แข็ง อันนี้ยายน้อยเอาข้าวเย็นมาเฮ็ดค่ะเพื่อน ข้าวที่นึ่ง นึ่งแจกประชาชีเหลือ อร่อย
อ่อน ต้มลวกก็ได้ ต้มบ่เปื่อยหรอกค่ะ ลวกๆเอา นึ่งก็ได้ค่ะ แซ่บ มาชิมอันนี้นะ ที่ยายน้อยบ่ทันได้กินอันนี้เพราะว่าหยัง มันจะอิ่มไวค่ะ บักอึ บักอึฟักทองเด้อค่ะเพื่อนๆ อื้อหือ หวานมากเลยค่ะ ฟักทอง หวานอีหลี หวานหวาน กิน กินข้าวกันค่ะ ป๊าดหมดไปสองแผ่น มันสิกินสาคูได้บ่เนี่ย หึ สาคูไต้หวัน อืม จะมากินอีกอยู่บ่เนี่ย สองแผ่นแล้วเด้อจ้าดูแหน่ โอ้ย งาม อร่อยไหมคะ อร่อย หืม หลานสาวก็ว่าอร่อยค่ะ หืม เอาละค่ะลูก หืม มะเขือเทศหนูกินเป็นเหรอคะ มา เอาอันนี้ไม่ดีเหรอลูกข้าวโพดอ่ะ กินเบิ้งกินได้ก็กินโลดว่ะ น้าไม่เคยกินมะเขือเทศหรอกค่ะเพื่อน กินแต่แตงกวา เอางี้ไหม ลูกกินได้ค่ะ ยายน้อยสิสอนให้เพิ่นกินผักคือจั่งยายน้อยหมดซุแนวค่ะเพื่อน อันใดเพิ่นกินได้
ก้อนที่สามจัดไป คุณแม่จ๋า ปฏิโทปฏิทัง ก้อนหนึ่งบ่แม่นหน่อยๆเด้อแม่จ๋า มันสิอยู่ยากบ่
เพื่อนๆเอ้ยเพื่อนๆยายน้อยก็สิขอกินแค่สามก้อนนี่แหละค่ะ ซิมไปก็ก้อนหนึ่งมาซิมให้ เพื่อนๆเบิ่งอีกก็สองก้อนมันก็สิโพดโพบักโม่บักแตงล่ะค่ะเพื่อนๆ ป๊าดกินจนว่า แซ่บ หือ กินหมดผู้เดียวแม่นบ่ โพดโพบ่ได้กินดอกนี่ สาคูใส่หมูเนี่ย อืมความเหลืองอร่าม อืม กินส่ำนี้เราก็ได้สารอาหารแล้วค่ะเพื่อนๆ สำหรับมื้อเช้าเนาะค่ะ คนที่บ่ค่อยมี สิไปกินฟาสต์ฟูดกับเพื่อนเพื่อนน่ะ คือคนอื่นเขาบ่ได้อะ ถ้ากินแบบนี้ ก็อิ่มคือกันค่ะเพื่อนๆ